สวัสดีครับ ญาติมิตรแฟนคลับ FC ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้วันหยุดครับ สิพามาแซ่บเมนูตำป่าครับมื้อนี้ ตำป่าเนาะ ผักสดๆ กรอบๆ คือเก่าแหละครับ พร้อมกับกุ้งลวก หมึกลวกนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตล้างคอจักหน่อยครับมื้อนี้ วันหยุดเนาะ ล้างคอจักหน่อย พอเป็นกระแส อ่ะ บ่เว้าหลายอย่างครับ มาลงมือเลยครับมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงครับ แซ่บๆ กันครับ ตำป่าข้าวเหนียว แซ่บครับ ครับ แซ่บๆ เหมือนกันนะครับ FC ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ กดคอมเมนต์เข้ามาครับ มีหยังแซ่บๆ ก็สิพาพี่พาน้องกินครับ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บจนแบบที่ว่า ถ้ามีคนมาดึงหูออกตอนนี้ว่าดิ โอ้ย จะเคิมมาหยอกหน้าพุ่นน่ะ แซ่บ แซ่บ พอดีมื้อนี้วันหยุด เป็นวันปิยมหาราชเนาะ ช่วงเช้าก็ได้พาแม่บ้านไปถวายสังฆทาน ไปพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เสร็จแล้วก็แวะไหว้สมเด็จพ่อรัชกาลที่ 5 นะครับ ขอโชคขอลาภขอพรนำเพิ่น อ่ะ ต่อไปนี้มีแต่สิรวยสิเฮงครับ นะพี่น้อง พี่น้องเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงคือกันนะครับเด้อ จ้ะ เอา โอเค คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ